สวัสดีครับเพื่อนๆผู้มีหัวใจรักการเกษตรทุกท่านครับ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาชม ไผ่สวยงาม เป็นไผ่พันธุ์ใหม่ครับ อยู่ด้านหลังผมเนี่ยฮะ ที่ ทำที่ล้อมเอาไว้อย่างดีเลยครับวันนี้ก็เลยอยากจะพาเพื่อนๆมาชม ความพิเศษของไผ่ชนิดนี้นะครับ ไผ่ชนิดนี้ชื่อว่าไผ่ ยักษ์ราชธานีสองสีจะมีความสวยงามขนาดไหน เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันนะครับเพื่อนๆครับ เนี่ยครับ อันนี้กอเขานะครับ จะพาเพื่อนๆมาชมชัดๆนะครับว่าความพิเศษของ ไผ่ยักษ์ราชธานีสองสีเป็นอย่างไรนะครับ คำว่าสองสีเนี่ยฮะหมายถึง ในหนึ่งลำเนี่ยครับก็จะมี สีทองแล้วก็สลับกับสีเขียว จึงเกิดความพิเศษขึ้นมา นี่เป็นหน่อใหม่ที่ก็เกิดจาก ต้นแม่ของเขานะครับอันนี้คือต้นแม่ของเขาและนี่ก็คือหน่อ ที่ขึ้นมาใหม่ ก็จะเป็นสองสีอย่างนี้ครับ เห็นไหมฮะสวย แล้วก็ทุกลำที่ออกมาใหม่ ก็จะเป็นสองสีเหมือนกัน อันนี้สีทองนะครับ ก็จะสลับกับสีเขียวอันนี้ก็ สีเขียวแล้วก็สลับกับแนวเส้นสีทอง ก็จะเป็นอย่างนี้ขึ้นไปทุกปล้องเลยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นหน่อที่ขึ้นมาใหม่ ล่าสุดเลย นะครับ ต้นยังไม่สุดเลยนะครับ ยังเป็นหน่ออยู่เลย เนี่ยครับ เห็นไหมฮะหน่อของเขา นี่คือความพิเศษของไผ่ชนิดนี้นะครับ คำว่าไผ่ยักษ์ก็หมายถึงว่า ลำที่มีขนาดใหญ่สมบูรณ์เต็มที่ของเขา ถ้าเพื่อนๆเคยเห็นไผ่ยักษ์น่านนะครับ ก็จะมีขนาด เท่าๆกันกับไผ่ยักษ์น่าน แต่ไผ่ยักษ์น่านเนี่ยสีจะเป็นสีเขียวทั้งลำนะครับ แต่ไผ่ยักษ์ราชธานีสองสีเนี่ยครับ จะมีทั้งสีเหลืองทองนะครับแล้วก็มีสีเขียวขึ้นตลอดลำ แล้วก็เป็นไผ่ที่มี ลำใหญ่ตรงแล้วก็สวยงาม เหมาะสำหรับการปลูกเป็นไม้ประดับ นะครับขยายพันธุ์เป็นไม้ประดับนะครับ ถ้าจะนำไม้ไผ่ไปใช้งานเนี่ย ก็จะเพิ่มความสวยงามเพราะว่า มี สองสีมีสีทองแล้วก็มีสีเขียวอยู่ในตัว นะครับเพื่อนๆดูใกล้ๆจากโคนนะฮะจนถึงปลายเนี่ย มีสีเขียวแล้วก็มีสีทองทั้งหมดเลย นี่ยังไม่สุดนะครับยังเป็นลำเล็กๆของเขา ก็ถ้าพูดถึงนะฮะนึกถึงตอนที่เขาลำใหญ่ๆสมบูรณ์เต็มที่ นะครับ ลำใหญ่ๆสวยๆแล้วก็เป็นสีเหลืองสี เหลืองทองสลับเขียวนะครับก็จะสวยงามขนาดไหน ครับนี่คือความสวยงามแล้วก็ความพิเศษ ของไผ่ยักษ์ราชธานีสองสีเป็นไผ่ ชนิดใหม่นะครับ มีแห่งเดียว ตอนนี้ต้องบอกว่ามีแห่งเดียวนะครับ ตอนนี้อยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับไผ่นี้แล้วก็ ต้นนี้นะครับอยู่ที่โคกหนองนาคูโบต้าเจริญชัย นำมาปลูกเอาไว้เพื่อเป็นต้นพันธุ์นะครับต้นพันธุ์ต้นแม่ ก็หลังจากนี้นะครับก็จะมาดูการเติบโตแล้วก็ การขยายพันธุ์ต่อไป วันนี้ก็มีโอกาสดีครับจึงพาเพื่อนๆมาชม ไผ่ยักษ์ราชธานีสองสีไผ่สวยงามไผ่มงคล ปลูกไว้ ประดับบารมีปลูกไว้เสริมกิจการค้าให้เกิดความมงคล มั่งคั่ง เหมาะสำหรับนะครับ บริษัทห้างร้านหรือบ้านเรือนที่อยู่อาศัยก็ได้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆครับไผ่ยักษ์ราชธานีสองสีที่อยู่ด้านหลังผมนะครับ มีความพิเศษมีความสวยงามมากเลยใช่ไหมครับถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับอยากจะเข้ามาชม ต้นนะครับมาชมกอของเขาก็ เรียนเชิญได้นะครับที่ บริษัทคูโบต้าเจริญชัยจังหวัดอุบลราชธานี หรือโคกหนองนาคูโบต้าเจริญชัยสามารถที่จะเข้ามาชมไผ่สวยๆไผ่ยักษ์ราชธานีสองสีได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับต้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะครับ กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นเพื่อนกัน และอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีนะครับ